วันนี้ escort พี่ขวัญไปแคนาดานะคะ
และนี่ก็คือบรรยากาศเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องมาส่งเราที่สนามบินค่ะทุกคนก่อนที่เราจะบินมาเรียนต่อที่แคนาดาจ้า ขวัญเลือกเดินทางวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาปีที่แล้วค่ะ ก่อนวันคริสต์มาสแค่ สอง วันทุกคน วันนี้คือตั๋วถูกมาก บอกเลยแค่ หมื่นสามพัน เอง มาแคนาดามาแวนคูเวอร์ สายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์นะคะ เวลาเดินทางก็ประมาณ สิบ กว่าชั่วโมงนะคะ มาถึงแวนคูเวอร์แล้วอย่างแรกที่ต้องทำเนี่ยก็คือไปเอากระเป๋าก่อนค่ะ จากจุดรับกระเป๋าหันหลังมาจะเจอที่รับ Study Permit นะคะ แล้วก็ยื่นเอกสารต่างๆไปเลยค่ะ เรานั่งรอเฉยๆนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เรียกสัมภาษณ์นิดหน่อยค่ะ สามคำถามง่ายๆนะคะ แล้วเราก็ได้ Study Permit มาแล้วจ้า
ได้ study permit มาแล
หน้าตาเป็นแบ้บนี้ค่ะ
วทุกคนตอนนี้ก็มาเอากระเป๋าที่ฝากไว้
จากนั้นนะคะเราก็ไปเอากระเป๋าที่ฝากไว้ เพราะว่าเขามีที่รับฝากกระเป๋าตรงห้องรับรอง
ตรงนี้เขาจะมีที่ฝากกระเป๋า
Study Permit ฟรีค่ะ เสร็จแล้วเราก็เรียกรถไปส่งที่บ้านโดยใช้บริการของ Uber นะคะ ประมาณ หนึ่งพัน บาทไทยเนาะ
ณตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงเย็นมืดแล้ว ตอนแรกกูนึกว่ามันไม่หนาวมึง มันหนาวมากค่ะ ตอนแรกออกมาอากาศเย็นๆ พูดไปพูดมาควันออกปาก ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักกัน
ถ้าใครไม่อยากเรียก Uber นะคะ ก็ขึ้น SkyTrain ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นห้องนอน บ้านน่ารักมาก นี่ นี่เป็นห้องแต่งตัวห้องเก็บเสื้อผ้า นี่ living room อยู่ตรงนู้น อันนี้ห้องน้ำ บ้านน่ารัก รูมเมทน่ารัก